สวัสดีครับเจอกับลุงพลคนรักป่าธรรมชาติอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ ลุงพลจะพาไปเที่ยวป่ากันอีกแล้วนะครับ แต่เจออะไรบ้างนั้นก็เดี๋ยวคอยดูกัน ดีลุงพลว่าจะไปล่า พญาช้างเผือกไบด่างกลางดงนะครับ วันนี้ ลุงพลว่าจะไปตามหาดูว่า ฝั่งนี้จะมีไหมนะครับพญาช้างเผือกไบด่างกลางดงนะครับ ก็ใบเมื่อวันก่อนก็เจออยู่หลายต้นอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ลุงพลว่าจะลงข้าม ไปฝั่งนี้ดูนะครับ เป็นลำห้วยฝั่งนี้เป็นลำห้วย ลุงพลก็ลองดูว่าจะเจอไหมนะครับ แต่ผมก็คิดว่าน่าจะเจอแหละนะไม่มากก็น้อย เพราะว่าเมื่อก่อนประมาณ6-7 ปีที่แล้วลุงพลก็เคยเดินเข้ามา สายนี้อยู่ก็เจออยู่นะเจออยู่ ก็ประมาณ3-4 ต้นแหละลุงพลเคยเจออยู่เมื่อก่อนประมาณ5-6 ปีที่แล้ว แต่ตอนนี้น่าจะมีเยอะกว่า หรือว่าไม่มีหรือว่าหมดก็อันนั้นก็ไม่แน่ใจเนาะเพราะเผื่อว่าคนก็จะเก็บกลับไปเลี้ยงมั่งอะไรมั่งนะ นั่นก็เดินทางกันเลยครับผมโอเค เจอแล้วครับ เห็นไหมครับ ไม้ด่างครับ โอ้ยสวยมากเลยครับ สวยมากเลยครับ อันนี้ มันคือปุดนะครับ เห็นไหมครับต้นอื่นเขาไม่ด่าง แต่ต้นนี้เขาด่างเห็นไหมครับ นี่คือปุดด่างนะครับ ด่างสีม่วงสวยเลยครับ ยังไงครับ สวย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  เห็นไหมครับ มันมาปิดธรรมชาติ อันนี้มันอยู่เง่าเดียวกันนะครับสองต้นนี้อยู่เง่าเดียวกันเห็นไหมครับ แต่ต้นนี้เขาไม่ได้ด่างเนาะ เห็นไหมครับต้นนี้เขาไม่ได้ด่าง ใช่เขาไม่ได้ด่างนะครับ แต่ต้นนี้เขาด่างครับ โอ้ยมันแปลกสวยดีด่างสวยดีอยู่ครับ เห็นไหมครับ สวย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 มากเลยครับ โอ้โห ไปครับ เดินทางกันต่อนะครับ เดินทางต่อครับ เดินทางกันต่อ เดินทางกันต่อ โอ้โหลำบากเลยครับ โคตรลำบากเลยครับ ทางโคตรลำบากเลย วันนี้ลุงพลเจอศึกหนักอีกแล้ว เจอศึกหนักอีกแล้ว โคตรลำบากเลยครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ อันนี้มันลื่นนะครับ อันนี้เป็นหน้าผานี่ลื่นนะครับ ลื่นมีน้ำด้วย นะครับ มีน้ำด้วย ดูทางขึ้นของลุงพลนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ เจออีกแล้วครับ เจออีกแล้วครับท่านชมของแท้เลยทีนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ไงครับ นี่ไงครับ ของแท้เลยครับ เขาเรียกงูกระปะข้างนะครับ นี่คืองูกระปะข้างตัวนี้ร้ายมากเลยครับ อาจถึงตายได้เลยครับ ไอตัวนี้นะครับปากก็ไวมากครับ เห็นไหมครับ เจ้าวายร้ายครับ เร็วมากครับไอตัวนี้ เห็นไหมครับ ให้ดูกันชัดๆหน่อย ยังไงครับ ไอ้เจ้าวายร้ายครับตัวนี้ ครับ เขาร้ายมากเลยครับ เห็นไหมครับ อันนี้เขากำลังหลับอยู่นะครับไอ้พวกนี้ก็จะเป็นงูที่ว่าเขานอนกลางวันนะครับ กลางคืน ก็จะออกหากินครับตัวนี้ปากไวมากเลยครับไอ้เจ้าตัวร้ายครับ นี่แหละครับการเดินป่าต้องระวังมากที่สุดคือตัวนี้ครับ เขาร้ายมากเลยครับท่านผู้ชม เขาชอบตัวก็สีเขียวเนาะมองไม่ค่อยเห็นเขาชอบอยู่บนต้นไม้ด้วยบนต้นไม้เขียวๆเห็นไหมครับ ร้ายกาจมากเลยครับตัวนี้ นะครับ การเข้าป่าต้องระมัดระวังต้องดูให้ดีนะครับ นี่แหละไอตัวร้ายร้ายที่สุด นะครับ กลางวันนี้เขาจะนอน นะครับกลางคืนนี้เขาจะออกหากินนะครับไอตัวนี้ ปากเขาไวมากเลยครับปากเขาไวมากครับ เห็นไหมครับเขาจะกัดไม้เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โดนชัดๆเลยครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ก็ฉกเห็นไหมครับ ก็ฉกเห็นไหมครับ เขาร้ายมากเลยครับไอตัวนี้ นะครับ นี่แหละ เจ้าวายร้ายที่เดินป่า สำคัญมากเลยครับตัวนี้มองก็ไม่ค่อยเห็นนะครับถ้าเขาอยู่บนต้นไม้ใบเขียวๆนี่มองไม่ค่อยเห็น ปากไวมากเลยครับ ก็จะกัดไวมากเลยนะครับ โอเค อีกแล้วครับ อันนี้เขาก็อยู่ในตระกูลพลูนะครับ นี่ครับ เขาอยู่ในตระกูลพลูนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ด่างนะพลูอะไร เป็นพลูแอปเปิลไหมแบบนี้พลูแอปเปิลไหมครับ แต่ว่าเขาอยู่ในตระกูลพลูนะแต่ว่าเขาไม่ด่างเสียดาย ถ้าเขาด่างนี้มีประโยชน์แน่นอนเลย ก็สวยอยู่นะครับสวยอยู่เป็นไม้เลื้อยนะครับ เป็นไม้เลื้อยเห็นไหมครับ ก็เลื้อยไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ น่าจะอยู่ในตระกูลพลูเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูก่อนดูยอดก็ก่อน อ๋อใช่ยอดนี้กินได้ครับ อันนี้กินได้นะครับรสชาติก็จะเผ็ดๆร้อนๆนะครับไอตัวนี้เขาเรียกชื่ออะไรลุงพลก็จำไม่ได้แล้ว ลุงพลเคยกินอยู่เวลาลุงพลเข้าป่า นะครับเวลาเข้าป่าลุงพลก็เคยเก็บกินอยู่ตัวนี้ กินอร่อยรสชาติก็เผ็ดๆร้อนๆนะครับเผ็ดๆร้อนๆกินได้ครับ กินได้ครับ ใช่ครับลุงพลเคยกินอยู่นะครับ กินได้ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับเจออีกแล้วครับ อ๋อนี่เจอว่านพญาจงอางอีกแล้วนะครับ นี่ครับ ว่านพญาจงอาง สวยมากเลยครับต้นก็สีขาวนะครับดู เห็นไหมครับ มี3ต้นอยู่ต้นสีขาวเห็นไหมครับ ก็จะมีลายด้วยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ต้นขาวหมดเลยนะครับสามต้นนี้ สามก้านใบนะครับแต่ว่าคนละต้นเนาะอันนี้หัวหนึ่งอันนี้หัวหนึ่งนะ ต้นสีขาว นะครับไม้มงคลนะครับ ที่ลุงพรเคยลงคลิปเอาไว้ ว่านพญาจงอางคือไม้มงคลนะครับดูใบด่างครับใบด่างด่างนิดๆนะครับใบด่างเห็นไหมครับใบนี้เขาก็ด่าง ด่างอยู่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  นะครับด่างนิด ต้นสีขาวแต่ลุงพลไม่ได้เอากลับนะครับลุงพลไม่ได้เอากลับ อันนี้สรรพคุณแต่ว่าของลุงพลที่บ้านมีเยอะอยู่ลุงพลก็ชำให้ลูกค้าเมื่อวานก็เยอะอยู่ นะครับ สรรพคุณของเขาก็น่ารู้อยู่นะครับเป็นไม้มงคล ปลูกเอาไว้หน้าบ้าน ป้องกันสิ่งชั่วร้ายได้นะครับป้องกันสิ่งชั่วร้ายจะเข้าบ้านนะครับป้องกันได้ป้องกันพวกงูพวกตะขาบพวกแมงป่องอะไรได้ด้วยนะครับ ที่สำคัญก็เป็นสมุนไพรด้วยนะครับเป็นต้นของเขา ถ้าโดนงูกัดใช้เง่าของเขาหรือว่าใช้ใบของเขาหรือใช้ต้นของเขาครับเอามาตำผสมกับเหล้าขาวนะครับเหล้าขาวแล้วก็พอกที่ปากแผลนะครับทำไมก็ตำก็ คั้นกินน้ำก็ได้นะครับ เพื่อรักษานะครับแต่ลุงพลว่าไปหาหมอโรงพยาบาลดีกว่านะครับ ถ้าจะไปคั้นกินน้ำ อ๋อนี่ลูกของเขานะครับลูกของเขาเพิ่งออกมานะครับ ยังเล็กอยู่ห้องเมล็ด ลุงพลว่าถ้าโดนงูกัดนี่เอาแค่ตำใบนี้ กับต้นหรือว่าเอาเง่าเขาก็ได้นะครับพอกแผลพอแล้วก็เข้าไปโรงพยาบาลหาหมอดีกว่านะครับลุงพลว่าอย่าแนะนำว่าอย่ากินถ้ากินก็แล้วแต่เนาะแต่ว่ากินได้อยู่แต่ว่ามันไม่ค่อย มันยังไงอ่ะลุงพลบอกไม่ถูกเหมือนกันเวลากินนั้นลุงพลก็เคยโดนกินอยู่ไม่ใช่กินแหละเพราะว่ามือลุงพลเนี่ยไปจับต้นของเขาเป็นจุดยางแล้วมาเข้าปาก มันรู้สึกซางลิ้นยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกเนาะโดนบ่อยนั่นแหละเพราะว่าลุงพลทำงานแบบนี้อยู่กับพญาจงอางให้ลูกค้าบ้างอะไรบ้างก็บ่อยแหละ เวลาโดนเข้าปากก็บ่อยนะครับ นี่คือพญาจงอางนะครับ สวยอยู่ครับ ถ้าใครสนใจก็ลองทักเข้ามาหาลุงพลได้นะครับ ลุงพลก็พอมีให้อยู่นะครับที่บ้านพอมีให้อยู่มีเยอะมากในสวนยางนะครับ ลุงพลก็ส่งให้ลูกค้าไปเมื่อวัน20 กว่าต้นเนาะ ครับผม เจออีกแล้วครับ นี่ครับนี่ต้นอะไรครับ โอ้ยสวยมากเลยครับ เห็นไหมครับ ต้นอะไรครับ โอ้ก็เป็นเถาด้วยนะครับเป็นเถา โอ้เดี๋ยวลุงพลก็ต้องตัดนะครับ ตัดให้ขั้นสั้น นะครับ นี่ครับ เขาเป็นเถาโอ้แบบนี้ปลูกง่ายครับปลูกง่ายมากเลยครับแบบนี้โอ้เขาตกมาจากบนต้นไม้นะครับ กิ่งไม้ตกลงมานะครับตกมาจากต้นไม้ โอ้สวยอยู่นะครับอยู่คล้ายๆก้างปลาเลยครับ ดูครับ อยู่คล้ายๆก้างปลาเลยนะครับ เขาเรียกต้นอะไรครับแบบนี้ โอ้สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ สวยมากสวยมากเลย นะครับถ้าใครรู้จักก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูครับว่าเขาคือต้นอะไรครับ สวยงามมากเลยครับ นี่เดี๋ยวลุงพลจะเก็บกลับไปเลี้ยงดู เลี้ยงง่ายอยู่เนาะเลี้ยงง่ายอยู่แบบนี้ถ้าเป็นเถาแบบนี้ชำเอาแช่น้ำไว้สักคืนนึงแล้วก็ตัดชำพรุ่งนี้ใส่กระถางก็โอเคนะครับ โอ้ ดีมากดีมากเลย ก็ตกมาจากต้นไม้นะครับ ไม่ใช่ว่าลุงพรขึ้นไปตัดนะครับ ก็ตกลงมาเองดูไอ้นี่ใบเขายังไงอ่ะ ดูยังไงเขาไอ้นี่ผมเขาไม่ใช่ต้นเดียวกันไหมเขาไม่ฉีกเนาะแต่ใบนี้เขาฉีกอยู่ใบนี้เขาฉีก ใบนี้ก็ฉีกอยู่นะครับ เห็นไหมครับเขาฉีกอยู่ ฉีกใบใหญ่นี้เขาก็ฉีกอยู่เนาะ แปลกล่ะ ทำไมใบนกเขาไม่ฉีกติดอะไรติด นี่ครับ ฉีกสวยอยู่ฉีกสวยอยู่ มอนเก็บกลับไปเลี้ยง นะครับใครรู้จักก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับว่ามันคือต้นอะไรนะครับลุงพรอาจจะไม่รู้จักเนาะเพราะลุงพรไม่เคยเห็นด้วยเพิ่งเห็นนี้แหละ ครั้งแรกเลย อยู่เหมือนก้างปลาสวยมากเลยครับโอเคนะครับเดี๋ยวลุงพรเก็บไปเลี้ยงก่อน ครับทำอะไรครับผมตอนนี้ลุงพลว่าลุงพลก็เดินมานานพอแล้วนะลุงพลก็จะกลับแล้วลุงพลก็เจออยู่ นี่เจออยู่2-3อย่างนะครับมีไม้ด่างมั่ง ไม้ไม่ด่างบ้างเนาะก็เจออยู่แล้วก็ ไอ้พญาช้างเผือกกลางดงลุงพลก็เจออยู่นะวันนี้แต่ว่าลุงพลเมื่อกี้ลุงพลไม่ได้ถ่าย นะครับเพราะลุงพลรีบก็เลยเอามาให้ดูกัน พลเอากลับมาด้วยนะครับวันนี้เอากลับด้วยมาให้พอดีมีลูกค้าก็สั่งนะครับนี่ครับ นี่คือ พญาช้างเผือกใบด่างกลางดงสวยมากเลยครับ ดูใบของเขาครับเห็นไหมครับ ใบของเขาสวยงามมากเลยครับ นี่ไง พญาช้างเผือกใบด่างกลางดงเป็นไม้มงคลนะครับ เขาจะอยู่ในรู้สึกว่าจะอยู่ในตระกูลอาโกนิมาเนาะอยู่ในตระกูลอาโกนิมานี่ต้นเล็กเขา ต้นใหญ่เขาก็มีระบนก็เอากลับมาอยู่ต้นใหญ่แต่ส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะครับ ไอ้นี้ เป็นไม้มงคลฟอกอากาศได้นะครับ พญาช้างเผือกใบด่างกลางดงนะครับอันนี้มันอยู่ในตระกูลอาโกนิมาหรือว่าบางคนเขาก็เรียกถ้าเป็นไม้เมืองก็เขียวหมื่นปี หรือว่าเขียวพันปีอะไรนั่นแหละประมาณนั้นแหละเนาะบางคนก็เรียกว่าประมาณเขียวหมื่นปีหรือว่าเขียวพันปีแต่ลุงพลก็เรียกว่า พญาช้างเผือกใบด่างกลางดงนะครับเพราะว่าต้นเขาขาวมากเลยครับ ต้นขาวๆเหมือนพญาช้างเผือกในเมืองนั่นแหละเนาะเหมือนเลยแล้วก็อันนี้เขากับมีใบด่างแบบนี้มันด่างไม่เหมือนของในเมืองเนาะของในเมืองของอาโกนิมามันไม่ด่างไม่เหมือนกันแต่นี่เขาด่างสวยเป็นแนวกว่าเห็นไหมครับเห็นชัดๆไหมครับ นะครับนี้ สวยสวยอยู่ครับสวยอยู่ใบเขาด่างเห็นไหมครับ ด่างสวยมากเลยครับ ที่ลุงพลได้เรียกว่า พญาช้างเผือกใบด่างกลางดงนะครับ นี่ก็เป็นไม้มงคลนะครับ วันนี้มันช้ำไปแล้วเมื่อกี้ใบเขาใบอ่อนเขาสวยมากมันช้ำมันหักนะลุงพรแบกกลับ <laughs> มันมีช้ำบ้างอะนะอันนี้ก็เป็นขยายพันธุ์ง่ายนะครับ ขยายพันธุ์ง่ายมากอันนี้ ตัดเง่านี้ก็ได้ครับ นี่เราตรงอันนี้ช่วงนี้ใช่ไหมนี่ช่วงนี้ดู ช่วงนี้เขามีรากอยู่แล้วใช่ไหมครับช่วงนี้เขามีรากอยู่โอเคเราก็ตัดเลยครับ ตัดตรงนี้ก็ติดรากนี้ไปปลูกไว้ก็ติดและส่วนที่เหลือนี้ เราก็ไปฝังดินไว้อีกเดี๋ยวเขาก็โผล่ขึ้นมาให้เราอีกนะครับหน่อเขาหรือไม่ก็รอ รอ รอแล้วก็รอ รอให้เขาเป็นลูก <laughs> โรยก็เป็นลูก แล้วเก็บลูกเขามาเพาะเป็นเมล็ดจากเมล็ดนะครับเอามาเพาะให้มาเป็นต้น แต่ ต้นเขาจะด่างหรือไม่นั้นลุงพลก็ไม่มั่นใจเนาะเพราะว่าที่ลุงพลเพาะอยู่ที่บ้าน เขามีด่างรู้สึกว่า ประมาณ20กว่าต้นก็ด่างอยู่แค่ต้นเดียว แต่ทำไม <laughs> เขาไม่ด่างครับ เพราะเมล็ดผมลุงพลเคยเพาะมันไม่ด่าง เมื่อเช้านี้ลุงพลก็เพาะอีก เมื่อเช้าประมาณ10 เม็ดลุงพลเก็บจากต้นแม่เขาไปเพาะอีกประมาณ10 เม็ด ก็คอยดูแต่ว่าไอ้ที่ว่าเพาะไว้วันก่อนนี้ขึ้นมาแตกหน่อแล้ว ประมาณ10 วันแตกหน่อแล้วแต่ว่าลองดูก่อนว่าเขาจะด่างหรือไม่ด่างนะครับแต่ถ้าด่างนี่มันสวยไอ้นี่ ลุงใส่ลุงพลคิดว่า น่าจะเป็นเมล็ดนะครับต้นนี้งอกจากเมล็ดนะไม่ใช่งอกจากเง่าเพราะว่าดู ปลายรากเขาเล็กมากถ้ารากถ้าเกิดว่าเขาออกจากเง่านี่ เง่าเขาจะใหญ่นะครับอันนี้ก็จากเมล็ดผมรู้สึกว่าจะเป็นจากเมล็ดเหมือนกันแต่ว่าใบเขาไม่ค่อยสวยแล้วเขาอยู่ในป่าเขาเกะกะไม่เหมือนเขาอยู่ที่เราไปเลี้ยงเขาเลี้ยงนี่จะมันเป็นพุ่มสวยที่ลุงพลเลี้ยงอยู่ที่บ้านเห็นไหมมันเป็นพุ่มสวยอยู่นะครับ นั่นก็ นี่คือ พญาช้างเผือกไบด่างกลางดงนะครับที่ลุงพลเก็บได้วันนี้แล้วก็มีที่ว่าลุงพลเก็บมาเมื่อกี้ที่ไม่ได้เก็บนะลุงพลถ่ายไปไม่ได้เก็บวันนี้ไม่ได้เก็บอะไรเลย นะครับวันนี้ไม่ได้เก็บอะไรกลับเอาเฉพาะอันนี้อย่างเดียว นะครับก็พอดีลูกค้าสั่งไงลุงพลเลยเก็บไปเลี้ยงด้วยให้ลูกค้าด้วยแต่ที่บ้านก็มีอยู่แล้ว นะครับลุงพลไปขยายพันธุ์อยู่ เดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะได้ต้นเยอะแหละเนาะไปขยายพันธุ์เมล็ดด้วยแต่เมล็ดนี่คนไม่มั่นใจเลยว่าจะ ด่างหรือไม่ด่างแต่ถ้าเอาไปตัดเง่านี่ไปชำนี่อันนั้นแน่นอนเลยด่างตัดเป็นแว่นก็ได้นะครับถ้าว่าเกิดว่าเขายาวๆไหมตัดเป็นแว่นเป็นแว่นแว่นแล้วก็ชำเอาไว้แต่เขาก็แตกตาขึ้นมาแตกหน่อขึ้นมาเขาได้ต้นเยอะ เพราะลำต้นเขาจะมีตาอยู่นะครับ แต่ลำต้นนี้ กาบใบหนึ่งนี้ ก็จะมีลำตาก็จะมีตาอยู่นะกาบใบนี้มีตาอยู่แต่ลำต้น นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ ดูกันใกล้ๆนะครับ จะมีตาอยู่แล้วเราก็ตัดเป็นช่อนเป็นแว่นเลย แล้วก็ไปฝังดินเอาไว้เดี๋ยวเขาก็งอกโผล่ขึ้นมาแตกรากแล้วก็งอกเป็นหน่อขึ้นเป็นหน่อขึ้นมานะครับ เป็นหน่อขึ้นมาเดี๋ยวเราก็ได้ใช้งานกันต่อ นั้น ผมก็จะกลับบ้านแล้วเนาะเพราะได้เวลาแล้วจะมืดแล้ว เดี๋ยวต้องเอาต้นไม้ไปจำอีกเดี๋ยวมันดึกเกินทำงานอีกแล้วคืนนี้กลางคืนก็ต้องทำงานนะถ้าใครว่าลุงพล คลิปนี้ลุงพลมีประโยชน์อะไรบ้างก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับกดติดตามนะครับอย่าลืมที่สำคัญคือกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับเผื่อลุงพลมีอะไรที่ว่าดีๆมีสาระเรื่องลุงพลพาไปเที่ยวป่าเที่ยวมาเรียอะไรก็ว่ากันไปนะครับนั้นคลิปนี้ก็สวัสดีครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับสวัสดีครับ